ขนมจีนครับ
ไอ้นั่น
มากินตำขนมจีนด้วยกัน
เนี่ย
น่ากินมากๆเลย ตำขนมจีน
จำไม่ได้
กุ้งสด
ใช่ค่ะ
กินด้วยกันครับ ปีกไก่ทอดครับ
ข้าวผัดไหมล่ะ
โอ้ น่ากิน กินด้วยกันครับ ปีกไก่ทอด ตำซั่ว ไทยถาด โอ้โหถาดใหญ่ครับ ผัดไทยถาด
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเอาเอา จะตัก
เป็นยำขนมจีนนึกว่าเป็นตำไม่ใช่ไม่ได้ตำ
อ่านั่นอ้น อ๋อนั่นของอ้นกับยายใช่ไหมของตุ่มไปไหนกับน้ำ มียัง
ต้มเล้งกระดูกหมูครับ แยกพริก สดน้ำร้อนๆ แซ่บๆครับต้มเล้งไหม
อืม
ไข่ตุ๋นหม้อไฟ
แงะเนื้อเสร็จเมื่อไหร่เอาไม้พี่ไปกิน
ร้อนๆครับโอ้โห น่ากินจริงๆ กุ้งสดๆ ไข่ตุ๋นหม้อไฟ โอ้ ร้อนๆ มากินเมี่ยงปลาทูด้วยกันครับ ปลาทูตัวใหญ่ๆ ผักสดๆ ขนมจีน เมี่ยงปลาทู
หนูกินไปสองมันกินแล้วหนึ่งกินต่ออย่างนี้
น่ากิน มากินด้วยกันครับ เมี่ยงปลาทู
เอาเบอร์